จากประโยคนะฮะ ถ้าให้เดาคร่าวๆนะ คนที่ชื่อแคสเนี่ยอาจจะบาดเจ็บ ก็เลยมีคนเอาไปหาความช่วยเหลือให้ แล้วก็เขียนข้อความทิ้งไว้ครับ อันนี้ผมขอแทรกเกร็ดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเกมหน่อยนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นคำว่า AM กับ PM ผ่านตามาก่อนใช่ไหมครับ ผมว่าหลายคนก็เคยเห็นแหละ ตามนาฬิกาดิจิตอลอะไรพวกนี้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นมันบ่อยๆนะ ไอ้สองคำนี้มันก็ยังสร้างความสับสนให้เราเสมอครับ เพราะงั้นครับ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าสองคำนี้มันคืออะไร ก่อนอื่นเลยครับ ตามหลักสากลทั่วไปแล้วอะการนับเวลาจะมีสองแบบฮะ ก็คือการนับแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงกับสิบสองชั่วโมงครับ ถ้าเกิดถามว่าสองแบบนี้ต่างกันยังไง มันต่างกันที่จำนวนตัวเลขที่ใช้นับเวลาครับ ระบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะใช้ยี่สิบสี่ตัวเลขในการนับเวลา ส่วนระบบสิบสองชั่วโมงเนี่ยจะใช้แค่เพียงสิบสองตัวเลขครับ ทีนี้มาดูที่ฝั่งยี่สิบสี่กันก่อนครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนไปถึงยี่สิบสามอะ พอถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า เนี่ยมันจะกลายเป็นยี่สิบสี่ฮะ แต่ยี่สิบสี่เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็คือสุดท้ายอ่ะมันจะวนกลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม ทุกคนน่าจะคุ้นตากับระบบนี้ครับ คือมันเป็นระบบที่ประเทศไทยใช้อ่ะ เวลาดูทีวีอย่างเงี้ย เวลาแปดนาฬิกา เวลาสิบแปดนาฬิกา ก่อนเพลงชาติขึ้นนะฮะ นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งสิบสองชั่วโมงกันบ้างครับ อย่างที่บอกฮะ สิบสองชั่วโมงเนี่ยจะใช้แค่สิบสองตัวเลข เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วพอสิบสองปุ๊บเนี่ยก็จะวนกลับมาที่หนึ่งครับ เพราะอย่างนั้นในระบบสิบสองชั่วโมงเนี่ยเลขก็จะซ้ำไปซ้ำมาครับ AM กับ PM ก็เลยเป็นตัวช่วยฮะในการแบ่งเวลาไม่ให้สับสน เรามาดูที่ AM กันก่อน AM เนี่ยย่อมาจากภาษาลาตินฮะคำว่า ante meridium หรือว่า before midday ในภาษาอังกฤษ แปลไทยว่าก่อนเที่ยงวันครับ ซึ่ง AM เนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่เที่ยงคืนตรง และไปจบที่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า ก่อนเที่ยงวันครับ มาที่ PM ฮะ PM เนี่ยย่อมาจากคำว่า post meridium หรือ after midday ในภาษาอังกฤษ หลังเที่ยงวันในภาษาไทยครับ จะเริ่มนับตั้งแต่ตอนเที่ยงถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าครับ สรุปฮะ AM คือก่อนเที่ยง PM คือหลังเที่ยง อาจจะยังงงๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูภาพใหญ่กัน มาที่ภาพใหญ่ครับ เริ่มจาก AM ก่อนนะ อย่างที่เราทราบกันดีฮะ จุดเริ่มต้นของวันเนี่ย มันจะเริ่มนับตอนเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นวันใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบสอง AM เสมอครับ แต่ว่าพอ สิบสองอะเนี่ยมันจะไม่ไป สิบสาม นะ มันจะวนกลับไปที่หนึ่งครับ ซึ่งก็คือหนึ่ง AM หรือตีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไล่มาเรื่อยๆครับ ไล่มาจนเช้าฮะเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง จนมา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าฮะ แต่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าเนี่ยก็ยังเป็น AM อยู่นะ เพราะว่ามันยังเป็นเวลาก่อนเที่ยงไง ทีนี้ครับพอเที่ยงปุ๊บเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนสถานะจาก AM เป็น PM ทันทีฮะ เพราะหลังจากนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นหลังเที่ยงแล้วไง จากนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆฮะ ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงดึก จนมาถึงเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้าหรือ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า PM นี่คือช่วงเวลาก่อนที่จะขึ้นวันใหม่ฮะ พอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นวันใหม่ครับ จาก PM ก็จะกลายเป็น AM เหมือนเดิม แล้วมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ สรุปนะครับ เวลาวันหนึ่งเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยคือ AM ครับ อีก สิบสอง ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยคือ PM ดังนั้นประโยคนี้ฮะ Try find help for Cass going run for it in เอ เอ็ม ก็จะแปลประมาณว่าพยายามหาความช่วยเหลือให้แคสก่อนเที่ยงนั่นเอง เอาจริงถ้าประโยคนี้ AM ย่อมาจากคำอื่นนี่เหงาเลยนะ นั่งทำข้อมูลอยู่ตั้งนาน โอเคหมดแล้วฮะ ตัดกลับไปที่ห้องส่งเลยครับ